ทุกท่านครับ นี่คือมงกุฎประจำตำแหน่งของ Miss Universe samutsakhon ครับ กับ The Ocean of Universe สมุทรวารี และต่อไปครับกับมงกุฎประจำตำแหน่งของ Miss Universe buengkan ครับ กับมงกุฎ Naga of Universe นาคะนาคินี ที่มาพร้อมกับแรงบันดาลใจกับพญานาคที่เป็นเอกบุรุษ และพญานาคที่เป็นองค์สตรี ผู้รักษาความสมดุลของจักรวาล และนี่คือมงกุฎประจำตำแหน่งของ Miss Universe buengkan ครับ Naga of Universe นาคะนาคินี